นอนลง <laughs> ไล่เขา เอ้ยเอ้ย พูดอะ พูดน่ะ คู่เขา พูดอะ พ่อใหญ่เต็มไปแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาเลยจ้า มาเลยจ้า เฮ้ย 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 หูกางมาเลย หูกางมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่จ้า มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว อะไร ยังไง จะไปไหน <laughs> เข้าไปขึ้นแล้ว <laughs> เป็นยังลูก ตื่น ติ แม่เรียก หืม แม่เรียกหนู น่ะ เว้ย บ่กล้าออกมาเลยมื้อนี้ เป็นจังใด มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 มาเร็วลูก มา มา แม่เรียกหนูบ่อย หนูเลยไม่กล้าออกมาเลย ติละ อยากออกมาเล่นก็อยากออกมา แม่ก็เรียกดุ มาเลย มานอนโซฟาหนูเลย เออ ขึ้นเลย ขึ้นนอนโซฟาหนูเลย ไปน่ะแม่โซฟาน่ะ นี่ นี่ มันเป็นหลุม โอ้ย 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 อย่าขุด เดี๋ยวหมู่พริกกาแฟก็มาขุดต่ออีก มันเป็นหลุม ขุดทำไม นั่งลง นั่งลง อ่ะ นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกัน นั่งลง มา นั่งนะแม่ นั่งลง เออ ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้โห แล้วขาเหยียบยังอันสูง เออ ขึ้นดีๆ เออ นั่งลงบัดนี้ นั่งลง นั่งลงนำกัน นั่งลง นอนลง นอนลง นอน <laughs> นอนลงดีๆ อุ้ย นาน อย่าขุด แมคโครหน่อยนี่ โอ้โอ้โอ้ นั่น นั่น เออ ตีลังกาเลย อย่าเหยียบ เอ้ย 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 เอาละ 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 ตีลังกาหัวสักทวน เห็นได ฮะ นั่งลง นั่ง อุ๊ย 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 จะยืนสองขาหลังโชว์ติ <laughs> ฮับ เฮ้ยหยอ อุ๊ย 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 เด้อเดียงดัง เด้อเดียงดัง เด้อเดียงดังดังเด้อ <laughs> เฮ้ย เด็กน้อย ทรงโตบ่อยู่ เอา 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 ใส่เกียร์ถอยแล้วบัดนี้ เอา เอา พุด พุด ขาหลัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เสียงรถมา เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถ เสียงรถมา หลบภัยก่อนเสียงรถ โว้ว หางสี่เลยว่ะ <laughs> มาเร็ว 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 โอ้ย โย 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 รถไปแล้ว หนูออกมาเล่นได้ ฮับ ฮับ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ย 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 องครักษ์กับพ่อองครักษ์เล่นหยอกกันอยู่ ขาลงหล่องพอดี โอ้ย โย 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 ไปไถ แหม ไปเตะเฮ็ดหยัง กาแฟมาเล่นนำน้องนี่ พี่กาแฟอยู่ไส พี่กาแฟเอิ้นหาพี่กาแฟเบิ่งพุดอะขาหลังพุดอะ เออ พี่กาแฟเอ้ย นี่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 เอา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 แล้วเอาเออโซดามาแล้ว กาแฟไปใส่บ้า อุ้ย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 ลงมุมลงมุมโอ้ย โซดา โอ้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 ไปปิดปองโอ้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  เขาพิษบ่อง โอ้ องคลักษ์เนาะพุ่น พุ่น เพียบ เออเอาเลย มีเพื่อนเยอะ ไอ้ยยยยยย แม่ก็เรียกเอา น่ะพุดอะพุดอะ เอ้ย เออ ไปแล้วไปแล้วเขาไปหาแม่อีกแล้ว พี่กาแฟไปใส่วะหมู่เขาอยู่นี่เบิดพี่กาแฟหาย พี่กาแฟบ่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สนุกเขาแล้ว นอนลง <laughs> ไล่เขา เอ้ยเอ้ย พูดอะพูดน่ะคู่เขา พูดอะ พ่อใหญ่เต็มไปแล้ว <laughs> อี อีโวยวายเหรอเว้ย เอ้ยเอ้ย เออเออ เออโวยวายเลยเออ เออ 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 ไปอาบน้ำเลยไป ใส่อ่างน้ำอยู่หมองไหนไปอาบน้ำไปลูกไป เร็ว ไหนอ่างน้ำหนูอยู่ไหนเร็วๆ แม่บอก อย่าดื้ออย่าดื้อแม่ดันหัวไว้ เฮ้ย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 ก็จับหัวบ่ได้เลยตัวนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ติ้งหลิงติ้งลิงติ้งลิงติ้งชึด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  นั่นมาแล้ว <laughs> ไปใส่มา <laughs> โอ้ยโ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 ย เข้าบ้านเลยวะพี่กาแฟไหลไป อย่าเด้อพี่กาแฟวะเนี่ยไปจะไหน พูนกาแฟ
มันเห่าแม่
พูนเลย
มันเห่าหรอกใบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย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 
นะ
เออ
อุ้ยออกก้อน
เฮ้ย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  แฟ
อย่ามันเห่าแม่หยามมันเห่าหรอมันยาก ก็ต้องมันเห่าผู้ใดลือ มานี่มานี่มานี่มาเร็วเร็วเร็ว มาเล่นกับใบเก่าเร็วเร็ว แกมานี่มานี่
หูหูหู
โอ้ยผู้ใดกิ้งเครื่องตัวเรา
หู เตะลงเฮ็ดหยังล่ะ
ฮะ กิ้งลงเห็นหยัง
อุ้ย ผู้ใดบอกให้ดำลง <laughs> หาทางข้านออก <laughs> เออ
หากระป๋อง
เอ้ย
นอนนั่นละ
นอนลงเลยมันขึ้นบ่ได้นั่น <laughs> ขึ้นบ่ได้ก็นอนเลยนั่นล่ะนอนคาบจังซั่นล่ะ <laughs> เอ้ยลงหลุมลงปองพอดีเลยโอ้ยมั่งออกเบิดละ <laughs> ดันเข้าดันเข้า
งูเขาซึ่งตัว
ดันเข้าเลย ผู้ใดเอาออก ขาหลัง
เตะมันอย่างก้นจุจับ ก่อนมาซ้ำกันตรงที่งอก
พุ่น เด็กเอ้ยเด็กน้อย
ผู้ได้บ่อย
ม่วนน่ะได้เพิ่น เคยได้ออกมาแล้วก็ม่วน เคยได้ออกมาเล่น แล้วก็สนุกแล้วเฮ็ดเฮ็ด พุดพุดโอ้ยโอ้ยโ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 ยไปน้ำพอแล้ว แหลนน้ำก้นนะ <laughs> โอ้ยแบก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 ขี้ดินไงทวนเลยว่ะ อืม อืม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 อู้ ดันพังทุกอย่างพูดอ่ะ พูดอ่ะ โชว์พลังขาหลัง <laughs> ไปเข้าไป เฮ้ยไม่ข้ามตัวนั้น ไปเลยเลย มวนแหละมวนแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหพูดอ่ะโอ้ <laughs>
แบล
เนาะเนาะ
สามพัง
ฮึดฮึด ปึ้งปังปึ้งปังแล้วเว้ยเอาเอาเอาแล้วดันออกหมดแล้วเอา ดากโดดแล้ว เยอะเยอะว้าเล่นจะไล่ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไปทั่วแล้ววันนี้เอา เออ เออเออ นั่นนั่นนั่น ยังขวางหน้าบ่ได้เลย ปุ่น เออเออเออ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์นะคะอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจจ้า เอาเอา เอ้ย เย้ย พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นโชว์พลัง ไปเข้าบ้านได้แล้ว